สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตีจากแดนมังกร SANY SY 204 รถขุดขนาด 20 ตันครับ เจอดินดานนะพี่น้องดินดาน ดินดานแล้วก็เหนียวหนืด ให้พี่น้องได้ชมกันหน่อย หลังจากดูหลายค่ายมาแล้ว อีกคันก็โยนอยู่นู่นครับ รหัสของเขา SY 204 0.93 ลูกบาศก์เมตรครับ จัดเต็มปุ๊บ ปั๊มคาวาซากิ K3V เอาเร็วไหม จัดให้ดูหน่อยครับ ไม่ธรรมดานะ ค่าตัวนี่ 3,990,000 ครับสำหรับรุ่นนี้ ปัจจุบันยังมีให้เลือกเยอะ มีสต็อกเยอะครับ โอ้ K3V นะฟาสอยู่แล้วครับ ปัจจัยหลักขึ้นอยู่คนขับ โอ้ มิซูบิชิครับ 4 สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำ CM50 คอยทำยังไงจะทันเนี่ยน้ำจะมาแล้วพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ สี่เสืออยู่ตรงนี้เลย เน้นหนักคันนี้ก่อน เพราะว่าเจาะในดินดานเนาะดินดานนะ แต่ว่าแข็งไหมโอ้ก็ไม่ธรรมดานะ158 พลังม้าเหลือเฟือครับ วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที โอ้ช่วงล่างก็มาตรฐานครับมาตรฐาน ไปไทย 80 เซน ทุกค่ายก็จะ 80 นะครับ roller 7 ตัว carrier 2 การ์ดข้างละตัวก็เหมือนกันนะครับ จะมีแค่ cat ก็ 79 เซนติเมตรครับ ขาดไปเซนเดียว ข้างในจอทัชสกรีนนะครับ ระบบสัมผัสหลอดไฟ LED นะถือว่าไม่ธรรมดานะ บางค่ายไม่มีนะ ยังเป็น ระบบกดอยู่ กดปุ่มอยู่ <laughs> แต่ SANY จอทัชสกรีนครับ แอร์เย็น เพลงเพราะ สนอหู จัดให้พี่น้องได้ชมกันครับเต็มอิ่ม อ๋อใส่ลงไป เอ๊ะถามว่าแพ็คคู่ก็ได้นะข้างหลังเนี่ย <laughs> บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็ก3แฉกครับ ถ้าซื้อสดหลายคันก็ลดได้อีกนะผมว่าอาจจะ3 ล้านมีทอนก็ได้ ซื้อหลายๆคัน รถขนาด20 ตันแล้วค่าตัวนั้น ไม่แรงครับ แต่ก็แล้วแต่คนจะชอบเนาะ140ก็274ครับนะ274ล้อ135 C นี่ 2.5 2.49 2.55 แต่บูมอาร์ม ยาวสั้นนะครับ โอ้ตัวนี้ไม่มีลายแยกนะ บางที ลูกค้าก็ไม่ต้องการนะครับ ไปปิ้งไม่ต้องการ ก็ลดราคาได้อีกครับ ติดตั้งชุดแยกนี่ประมาณ200,000นะครับ2 ถึง 3 แสนนั่นแหละ หัวแยกก็แสนกว่าบาทนะ มือสอง มีหลายราคาครับ300,000 200,000 100,000 4-5 แสนก็มี SANY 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 ดูแลโดยแม็ก SANY ครับ อ๋อ พุ่มหนักจัดเต็มครับ บุงกีเนี่ยเชื่อมแนวยาว ฝีมือไม่ธรรมดาครับ สำหรับเบอร์ 20 คันนี้ โอ้แรงกดนี่ไม่น่าจะ สำหรับปั๊มคาวาซากิจะไม่ถึง 150 นิวตันเมตรนะครับ จะอยู่ที่ 140 กว่า โอ้ ก็ต้องรีบพี่น้องเดี๋ยวผมให้ดูน้ำนะครับ ว่าน้ำทะลักมายังไง กดลงไป ข้างล่างในดินแข็งนี่ อ๋อ หนักเหมือนกัน นี่ครับน้ำนะ เริ่มมาแล้วครับ ต้องให้ไวๆหน่อย มวลน้ำมา โอ้เดี๋ยวก็จัด ช่วงเอาครับ เร่งกับงาน สนใจครับดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ excavator Truck สนใจซานี่ก็แม็กซานี่ ความเร็วไม่ธรรมดาครับนี้ จัดจ้านจริงครับ มวลน้ำเริ่มมาต้องรีบครับต้องรีบหน่อย ปัจจุบันศูนย์สุรินทร์ก็มีครับสุรินทร์ อีสานบ้านเฮาพี่น้องมาเอาได้ ศูนย์เยอะแยะนะครับ สุรินทร์ขอนแก่นอุดร <laughs> มีให้เลือกเยอะ โดยเฉพาะระยองครับ โอ้ ถือว่าเยอะเลย มีเป็นร้อยครับ โอ้ เหนียวหนืดนี่ เหนียวหนืดนี่แข็งนะครับ เอาแค่ 10 นาทีพอ เบาะๆ จบด้วย SANY SY200C ครับนะ ดูแลโดยแม็กซ์ SANY ปัจจุบัน หรือว่าสอบถามชาติ เจริญทรัพย์ได้ครับ 0982723752 หรือว่าเข้าไปดูที่เพจนะครับ เพจชาติ เจริญทรัพย์ excavator Truck หรือว่า YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ